สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องชายชาแนลวันนี้ก็วันนี้เราจะสัมภาษณ์คนพิเศษคนดี คนที่กำลังมีคนติดตามเยอะมากเลยครับเป็นคนที่สวยงามหลายคนเห็นจะร้องว้าวหลายคนร้องจะเห็นอุ้ยสุดยอดอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะครับวันนี้เราได้แขกรับเชิญนะครับซึ่งชายหมอนอนอยู่นะครับตื่นมานะครับมีคนเคาะประตูนะครับมีรถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านสี่ศูนย์หนึ่งสี่อะไรประมาณนี้เลขหวยออกพอดีประมาณนี้นะครับผมก็ได้สองร้อยบาทไม่ใช่ผมนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเห็นนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งเป็นดาว YouTube ดาว Facebook แล้วก็ดาว TikTok นะมากับเราแล้ววันนี้เราจะให้พบกับแขกรับเชิญครับทางนี้ครับสวัสดีครับคุณแนะนำชื่อนิดหนึ่งครับผม
ชื่อแม่แอนนาแม่แอนนาค่ะ
อ่า แอนนาใช่ไหมครับนามสกุลฮะ
จ้า
แอนทองผสมใช่ไหม
เจนาจะชื่อนามสกุลหรอกค่ะ
อ๋อไม่มีนามสกุลนะครับเป็นคนเอ่อ
จ้าอยู่ในวงการจ้า
เอ่อเราเห็นมาบ่อยแล้วว่าคุณแอนนานะครับแอนนาในชื่อในวงการใช่ไหม
จ้า
ชื่อจริงอะไรฮะนางสาว
ชื่อ ชื่อระเบียบตะลิงรามจ้ะ
อ๋อนางสาวอะไรฮะ
ชื่อระเบียบจ้ะ
อ๋อนางสาวระเบียบนะระเบียบรัฐอะไรประมาณนี้นะครับผม
จ้า
เอ่อวันนี้เราได้มาเจอกันวันนี้เห็นแต่งตัวอย่างนี้จะมาอะไรที่ไหนยังไงครับวันนี้
โอ้ยจะมาแสดงมิวสิกเพลงค่ะ
อ๋อมิวสิกเพลงไม่ธรรมดานะครับเป็นนางเอกใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะเป็นนางมารร้าย
เออนางมารร้ายเหรอฮะแบบแบบไหนครับอ่าทางผู้กำกับอ่าได้บอกไว้อย่างคร่าวๆตอนแรกผู้กำกับบอกจะเป็นนางเอกใช่ไหมพอมาถึงปุ๊บบอกคุณเป็นนางร้ายนะ
เป็นอะไรก็เอาทั้งนั้นค่ะไม่จำเป็นเป็นอีกเป็นน้ำเป็นอะไรที่ที่มันก็เป็นได้จ้ะ
อ๋อก็ขอให้ได้เงิน อ๋อค่าตัวแพงไหมครับผมถามนิดนึงเราไม่บอกใครเรารู้กันสองคน
ผมไม่ไม่รู้หรอกค่ะ
อะไรนะ <laughs> ไม่แพงใช่ไหมอ่าแค่อ่าเอ็มร้อยเปิดฟ้าหนึ่งขวดใช่ไหม <laughs> ก็ได้แล้วนะครับผม ทำไมถึงอ่าตอนแรกทำไมถึงมีคนรู้จักมีคนติดตามอะไรช่วยบอกนิดหนึ่งครับผม
อ๋อทำแบบ YouTube เล่นเฉยๆว่าคนจะติดตามไหมคะเริ่มทำดูก่อนนะคะพอทำไปแล้วปรากฏว่าคนติดตามเยอะนะฮะ
อ๋อครับผม
อ่า
ขอโทษนะครับเป็นเป็นแบบนี้นานหรือยังครับหรือว่าเพิ่งเป็นหรือยังไงฮะโทษนะ
เป็นนานแล้วจ้า
อ๋อเป็นนานแล้วครับผม อ๋อ ก็ชอบตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับหรืออ๋อครับผม
จ้าชอบจ้า
เพื่อนผมก็เคยเป็นแต่ตอนนี้หายกินพาราไปสองเม็ดแป๊ะจะบ้าแล้วกะละมัง <laughs> แซวเล่นแซวเล่นเราไม่ได้เหยียดเพศกันเนาะเกิดเป็นอะไรก็ช่างแต่ว่าด้วยความ
จ้า เป็นคนดีก็พอ
เออเป็นคนดีก็พอครับผมแล้วก็มีเงินก็พอเนาะ
จ้า
ครับผมโอเคครับวันนี้เราได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะชายหมอได้สัมภาษณ์นะครับคุณแอนนาครับ ฝากผลงานนิดนึงว่ามีผลงานอะไรที่จะนำเสนอที่ที่มีต่อไปหรือว่ากำลังแสดงอะไรอยู่ให้คนติดตามอาเชิญหรือว่าจะฝาก Facebook หรือช่อง YouTube อะไรก็ได้ครับเชิญครับ
ฝาก ฝาก YouTube ทุกช่องเลยค่ะก็ติดตามด้วยการแสดงแสดงเป็นมิวสิกเพลงค่ะก็ติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
YouTube เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณแอนนาออกสำเนียงเหมือนกับเป็นคนฝรั่งเศสเนี่ยคนที่ไหนครับอ่าบอก
ไม่ใช่ค่ะลูกครึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อลูกครึ่งอะไรฮะครึ่งกบครึ่ง
ครึ่งไทยครึ่งเขมรค่ะ
อะไรนะ
ครึ่งไทยครึ่งเขมรจ้า
อ๋อครึ่งไทยครึ่งเขมรอ๋อครับผม
จ้า
อ่าเป็นครึ่งไทยครึ่งเขมรเป็นคนบ้านอะไรฮะ
เป็นคนห้วยราชจ้าบ้านลุงโพคนห้วยราชจ้า
อ๋อห้วยราชบ้านอะไรนะ
บ้านเมืองโพค่ะ
เมืองโพครับอ๋อมิน่าละคนเหมือนในเมืองมากเลยครับผม
จ้า ไม่ใช่คนในเมืองคนบ้านนอกเนี่ยแหละค่ะ
อืมชุดนี้เนี่ยได้แต่ใดมาครับผมชุดนี้สวยงามมาก
ชุดนี้เอฟ ซี ส่งมาให้จ้าไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ
โอ้ มีเอฟ ซี ด้วย
จ้า
ส่งมาให้
ส่งชุดส่งเครื่องสำอางส่งอะไร
อ๋อ
ส่งมาทุกอย่าง
โทษนะครับอย่าว่าผมละลาบละล้วงเลยถุงน่องนี้เราสามารถไปดักปลาได้ไหม
จ้า ไม่ได้หรอกจ้าต้องซื้อมาใส่ค่ะ แต่ดักปลากระดักได้นะคะจะไปดักต้นยนทุกดักค่ะ
<laughs> แซว แซวเล่น แซวเล่นแซวเล่นนะครับผมก็คุณแอนนานะครับก็เห็นผลงานทาง
ใช่ค่ะ
YouTube ผลงานทาง Facebook ก็สุดยอดนะครับก็ขอให้คุณแม่นะฮะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เรียกว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนเนาะ
ค่ะ
ครับผมฝากน้องๆที่ จะเป็นไอดอลหน่อยครับว่าต้องวางตัวไงหรือทำยังไงครับเชิญนิดหนึ่งครับผม
ก็วางตัวเองให้ดีพอเป็นสังคมให้สังคมก็ชอบเราก็พออย่าเป็นคนเลวแค่นั้นค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อ๋อเป็นคนดีวางตัวคนให้เป็นคนดีในสังคม
จ้า
อ่าไม่เป็นคนเลวโอเคครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ บ๊ายบาย